สวัสดีครับมาดูผลของจีนนะครับ จีนนี่จะเป็น สอง ตัวบนรูดที่ลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ จีนนี่ผมจะยืนยืใช้เลขจากชุดที่ หก เป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่ สอง ตัวท้ายพอนะครับ มันมีรอบเช้าบ่ายเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปครับว่าเบิ้ลทบอะไรยังไงนะครับ เลขของวันวันอังคารคือเลข สามหก นะครับ บางท่านถามจริงว่าเลข สามหก ก็นี่ครับ ในไลน์กลุ่มพอมองเห็นนะครับ จีนจีนนะครับ นี่ครับ แปดสามหก นะครับ ตัดมาแค่ สอง ตัวท้ายพอนะครับ เรียบจีนเช้าบ่าย สิบสามทับสามหกสามครับ สอง ตัวบนเลขชุดที่ หก เลข สามหก นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ก็คือเอา สามสิบหก บวก ยี่สิบสี่ ได้ หกสิบ แล้วก็ สามสิบหก ลบ ยี่สิบสี่ ได้ สิบสอง จะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่เวลาท่านจิ้มในเว็บจริงไม่จำเป็นต้องรูดครบก็ได้อาจจะตัดทิ้งบ้างบางตัวบางส่วนก็ได้นะครับ ก็ สามหก ครับ ก็ถูกรอบเช้านะครับ รอบเช้าปิด สอง ตัวบนที่ หนึ่งเจ็ด นะครับ <coughs> ก็ถูกกันสามวันครับ บางท่านถามว่าถูกมากี่วันแล้วครับ ก็นี่ครับ ไม่ต้องเชื่อผมครับ ผลมันต่อมาจากแผ่นที่แล้วครับ ถูกมาตั้งแต่นู่นนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ ช่วงตั้งแต่ เดือน <coughs> กลางๆเดือนเก้ามาก็จะถูกกันมาค่อนข้างยาวเลยนะครับ บางท่านถามในไลน์กลุ่มก็คือแบ่งปันกันรูดเดือนละสามร้อยบาทครับ ต่อทั้งสี่รอบที่ผมลงให้ตลอดนะครับ แต่ว่าณช่วงเวลาไหนหุ้นตัวไหนจะเดินดีดีไม่ดียังไงที่ผมตอบไปได้นะครับ ทีนี้ <coughs> โอเคครับมัน ที่บอกว่ามันมีรอบเช้ากับรอบบ่ายก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับ สมมุติถ้ารอบเช้าถูกก็คือหยุดนะครับ ถ้าเช้าไม่ถูกก็เบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายแบบนี้นะครับ จะเป็นยอดรวมนะครับ แล้วก็ถ้าถูกรอบบ่ายก็จะถูกและได้กำไรอยู่นะครับ ส่วนท่านที่รูดที่เว็บที่จ่าย เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ก็จะถูกได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ แนะนำรูดทั่วหนึ่งชุดนะครับเลือกเล่นตัวละบาทสองบาทควรจะมีทุนสำรองประมาณนี้นะครับอ่ะท่านที่ถาม ในไลน์กับทักทายไงก็ทักกันได้นะครับที่ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ ดี ซี เอช เอ นะครับ ที่พ่อบอกว่าทำไมต้องมีทุนสำรองตามนี้ เพราะว่า แบบนี้ครับ คือ <coughs> ถึงแม้ผลจริงนะครับ ยังไงมันก็มีหลุดครับ จะวันหรือสองวันส่วน ช่วงไหนที่มันถูกยาวๆ คือไม่ถูกเช้าก็ถูกบ่าย ไม่ถูกเช้าก็ถูกบ่ายยาวๆเงี้ยครับท่านก็เก็บสะสมกำไรกันไว้นะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ และชุดที่หกนะครับท่านก็เก็บสะสมกำไรไว้ ส่วนว่าถ้ามันหลุดก็จะเป็นต้องดึงทุนบางส่วนออกมานะครับ ส่วนถ้าเกิดไอ้วันวันที่ถูกมันมันครอบคลุมส่วนที่หลุดแล้วก็คือได้กำไรตลอดไปนะครับ แต่ว่าใครจะได้มากได้น้อย ช่วงไหนได้มากได้น้อยที่ผมตอบไปได้นะครับ โอเคนะขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ